ผักที่กินได้สวยและกินได้ด้วย กะว่าจะไม่เก็บแล้วนะทุกคนนี่นี่ กำลังงามเดี๋ยวขอเก็บสักหน่อย มันจะอยู่ข้างทางนะ ก็อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยอุ้ยอันนี้ เก็บไม่ได้ทั้งพวน นี่ค่ะ เก็บเอาสักหน่อย เนี่ยจิ้มน้ำพริกกะปิมีน้ำพริกกะปิอยู่นะคะ ลวกก็ได้ลวกง่ายกว่าถ้าดองก็ต้องใช้เวลารอ ไม่เป็นจะไม่รอแล้วค่ะจะกินเลย เดี๋ยวจะ ไปลวกแล้วก็กินเลยค่ะเย็นนี้เพราะว่ามีน้ำพริกกะปิอยู่เข้ากันดีนัก จะเก็บสักหน่อยนะคะทุกคน มันกำลังงามเลยอ่ะ นี่กำลังงาม กำลังกินดีเลยเห็นไหมคะนี่เดี๋ยวไปเก็บอีกข้างบน เก็บเอาสักหน่อยนะ กำลังตุ่มๆอ่อนๆนี่ ปล่อยมันไป ไปกินเย็นนี้พอกินนะเนี่ย เนี่ยต้นเดียวนี้ก็พอกิน แค่นี้ก็พอแล้วค่ะทุกคนนี่ พอแล้วแหละ พอแล้ว เนี่ยค่ะ งามไหมคะ เพิ่งจะบานเองยังไม่บานดีเลยเกสรยังไม่เปิดเลยอ่ะ ผักที่กินได้สวยแล้วกินได้ด้วยเออ